น้องที่จะยืนขึ้นนะคะเราจะร่วมกันร้องบทเพลงเพื่อเตรียมใจของเราชื่อบทเพลงว่า จะเป็นดังแสงให้เราขอบคุณพระเจ้าให้เราเป็นมีชีวิตที่เป็นเหมือนแสงสว่างในพระเยซูคริสต์ด้วยกันนะคะ ทั้งชีวิตจิตใจ เรามอบไว้ ให้พระเจ้านำหวัง ที่จะกระทำทุกสิ่งถวาย ให้เราออกไป พร้อมที่จะออกไป แม้ทางไกลเท่าไร จะบอกไป ให้ทุกคนได้รู้เรื่องราว ประกาศความรักที่พระเยซูให้มา จะหวังและคอยพึ่งพา กำลังที่มาจากเบื้องบน จะคอยเป็นแสงสะท้อนเรื่องราวความจริง ว่าพระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นความหวังของเรา พร้อมที่จะอดทน พร้อมที่จะอดทน ใจเปี่ยมล้นกำลังสู้ไป รู้พระองค์อยู่ในจิตใจของเรา ให้เราคอยร่วมแรง เราจึงคอยร่วมแรงเพื่อเป็นแสงร้อนแรงส่องใจ ประกาศไป ให้ทุกคนได้รู้เรื่องราว ประกาศรักที่พระเยซูให้มา จะหวังและคอยพึ่งพา กำลังที่มาจากเบื้องบนจะคอยเป็นแสงสะท้อนเรื่องราวความจริง ว่าพระองค์เป็นทุกสิ่งเป็นความให้เราประกาศความรักด้วยกันนะคะ ประกาศความรักที่พระเยซูให้มา จะหวังและคอยพึ่งพา กำลังที่มาจากเบื้องบน จะคอยเป็นแสงสะท้อนเรื่องราวความจริง ว่าพระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นความหวังของจะคอยเป็นแสงจะคอยเป็นแสงสะท้อนเรื่องราวควา มจริง ว่าพระองค์เป็นทุกๆสิ่ง เป็นความหวังของเรา ฮาเลลูยาเราเข้ามานมัสการพระเจ้าของเราฮาเลลูยาให้เราเป็นเกลือและเป็นแสงสว่างเวลานี้เป็นเวลาของพระองค์เป็นเวลาของผู้รับใช้พระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าอยู่กับเราฮาเลลูยาเราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าพี่น้องพร้อมไหมคะเป็นเวลาที่เรานมัสการพระเจ้าให้เราเริงโลดนมัสการให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเรานี่เป็นเวลาเอลียาเป็นเวลาของผู้รับใช้พระองค์ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน มา นี่ ขออภัยนะคะ ฮาเลลูยา นี่เป็นเวลาของเอลียา เป่าร้องถึงพระคำของพระเจ้า และนี่เป็นเวลาของผู้รับใช้โมเสสความชอบธรรมฟื้นคืนกลับมา และแม้นี่เป็นเวลาการทนทุกข์ความกันดารความมืดและสงครามแต่เรายังเป็นเสียงในที่ไกลโพ้นร้องว่าจงเตรียมหนทางแห่งพระเจ้าพระองค์จะมาด้วยเมฆท่ามกลางนภาด้วยแสงอาทิตย์แรงกล้าและเสียงดังของทั่วฟ้ายกเสียงขึ้นร่วมฉลองปีของเราและความรอดจากซีโอนจะเทลงมา นี่เป็นเวลาของเอเสเคียล กระดูกแห้งได้ฟื้นคืนชีวิตฮาเลลูยาและนี่เป็นเวลาของผู้รับใช้ดาวิดรื้อฟื้นพระวิหารการสรรเสริญ และนี่เป็นเวลาเก็บเกี่ยวทุ่งนา ประชากรทุกคนทั่วโลกา และเราเป็นคนงานที่ทรงเลือกไว้รับใช้ ฮาเลลูยาพระองค์จะมาด้วยเมฆท่ามกลางนภาด้วยแสงอาทิตย์แรงกล้าด้วยเสียงดังของทั่วฟ้ายกเสียงขึ้น ฉลองปีของพระองค์และความรอดจากซีโอนจะเทลงมาพระองค์จะมาด้วยเมฆท่ามกลางนภาด้วยแสงอาทิตย์แรงกล้าด้วยเสียงดังของทั่วฟ้ายกเสียงขึ้นฉลองปีของพระองค์และความรอดจากซีโอนจะเทลงมา ผู้ทรงอยู่นิรันดร์และผู้เสด็จฮาเลลูยาผู้ทรงอยู่นิรันดร์และผู้เสด็จ ผู้ทรงอยู่นิรันดร์และผู้เสด็จมา ผู้ทร งค์อยู่นิรันดร์และผู้เสด็จมา เวลานี้เรานมัสการพระเจ้าไม่มีพระอื่นใดเหนือพระองค์ในโลกนี้ให้เรานมัสการพระเจ้า ฮาเลลูยาให้พี่น้องยกเสียงขึ้นนมัสการพระเจ้าของเรา ฮาเลลูยา ให้แผ่นดินร่วมร้องแปลมปี แผ่นดินร่วมร้องแปลมปรี ในที่สูงนั้นชื่นบาน จักรวาลชื่นชม ฮาเลลูยาให้เรานมัสการพระเจ้าผู้ทรงพระสิริพระสิริของพระองค์ ครอบครองอยู่ ฮาเลลูยาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระองค์ทรงยุติธรรม พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจฤทธิ์อำนาจของพระองค์มีอยู่ในเรา ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ เรายกย่องพระนาม เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรง พระสิริของพระองค์ พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ ครอบครองอยู่เหนือโลกาฮาเลลูยา เรายกย่องพระนามให้เราเป็นเสียงสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระฮาเลลูยา เรายกย่องพระ เรายกย่องพระนามพระองค์ เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงเรายกย่องพระนามเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรง ไม่มีใครและสิ่งใด ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ ไม่มีใคร ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ ไม่มีใคร ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียม พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โอ้ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ โอ้ ฮาเลลูยา โอ้พระบิดาเจ้าข้าโอ้สรรเสริญพระเจ้าไม่มีใครเทียบพระองค์จริงๆโอ้พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับความยิ่งใหญ่ความโออาตระการตาของพระองค์สง่าราศีและพระสิริของพระองค์ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาโอ้ฮาเลลูยา โอ้พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ที่เราได้อยู่ในความรักของพระองค์โอ้พระบิดาเจ้าข้าที่พระวิญญาณของพระองค์ทรงเคลื่อนไหวอยู่ในเราเราสรรเสริญพระเจ้าในทุกสถานการณ์ของชีวิตเราเราจะผ่านไปได้เพราะว่าเราอยู่ในพระหัตถ์อันเข้มแข็งของพระองค์เราสรรเสริญพระเจ้า โอ้พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา โอ้พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงอยู่กับเราที่นี่ ฮาเลลูยา ให้เราได้อยู่ในความรักของพระเจ้าด้วยกัน ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ใช่แล้ว ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ใช่แล้ว อบอุ่นใจ เหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลาก ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป
ให้ชีวิตเหมือนลำธาร
ให้ชีวิตเหมือนลำธาร ไหลหลาก ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป
ประกาศไปถึงเรื่องราว
ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอด
ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป
ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป
โอ้ เจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาให้เรานมัสการพระเจ้า ฮาเลลูยาเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงแสนดีเราเข้ามานมัสการพระเจ้าโอ้พระบิดาในสวรรค์เรารักพระองค์
พระบิดาในสวรรค์เรารักพระองค์ เรายกพระนามพระองค์บูชา
ให้เรานมัสการพระเจ้า
ให้พระบัลลังก์พระองค์ประทับเหนือคำสรรเสริญ
และให้ทั่วโลกประกาศพระบารมี
ประกาศพระบารมี สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชา
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชานิ
ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยบทเพลงจากหัวใจของเราสรรเสริญพระองค์
ไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์
ฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงครอบครองจิตใจของเราโอ้ ชีวิตเรา เป็นของพระอ
ให้เราถวายสาธุการพระนาม สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรง
ให้เราสาธุการพระนามด้วยกัน
ราชานิรันดร์สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็นราชานิ
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ผู้ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ สาธุการพระนามองค์ทรงฤทธา ทรงเป็น ราชานิรันดร์ทรงเป็นราชา ทรงเป็นราชานิรันดร์ทรงเป็นราชา ทรงเป็น ราชานิรันดร์ โอ้ฮาเลลูยา พระองค์ทรงเป็นราชานิรันดร์ โอ้ข้านมัสการพระองค์ ข้ายกพระเกียรติพระองค์ ขอพระสิริเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยา ขอถวายพระสิริ และพระเกียรติ เราจะยกมือขึ้นและเทิดทูน ต่อพระนามผู้บริสุทธิ์ ขอถวายพระสิริ และพระเกียรติ เราจะยกมือขึ้นและเทิดทูนต่อพระนามพระบริสุทธิ์พระองค์ทรงฤทธิ์ ทรงใหญ่ยิ่งและอัศจร
รย์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์พระองค์ทรงฤทธิ์ ทรงใหญ่ยิ่งและอัศจรรย์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ฮาเลลูยา ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์เราถวายพระสิริแด่พระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยา ขอถวายพระสิริใช่แล้วเป็นของพระองค์และพระเกียรติให้เรายกมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
และเทิดทูนแด่พระนามผู้บริสุทธิ์
ขอถวายพระสิริ และพระเกียรติ เราจะยกมือขึ้นและเทิดทูนแด่พระนามผู้บริสุทธิ์พระองค์ทรงฤทธิ์ทรงใหญ่ยิ่งและอัศจรรย์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ใช่แล้ว ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์พระองค์ทรงฤทธิ์ทรงใหญ่ยิ่งและอัศจรรย์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบ ให้เราร้องพระองค์ทรงฤทธิ์ด้วยกันฮาเลลูยา พระองค์ทรงฤทธิ์ทรงใหญ่ยิ่งและอัศจรรย์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์พระองค์ทรงฤทธิ์ทรงใหญ่ยิ่งและอัศจรรย์ไม่มีผู้ใดเทียบพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบพระ
ให้เราบอกว่าพระเจ้าของเราทรงยิ่งใหญ่ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
โอ้นามเหนือนามใดๆให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยา
น้ำเหนือน้ำใด
ฮาเลลูยา
ควรคู่ค่า สรรเสริญ หมดใจ ข้าร้องพระเจ้า ทรง
ใหญ่ นามเหนือนามใดๆให้เรายกย่องพระองค์ นามเหนือนามใดๆ ฮาเลลูยา พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
ให้เราร้องพระเจ้ายิ่งใหญ่ด้วยกันนะคะฮาเลลูยา
พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยาให้เราสุดเสียงสุดหัวใจกับพระองค์ ฮาเลลูยา
ทรงยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา
ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา พระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้า ฮาเลลูยา
ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
ให้โลกเห็นความเกรียงไกรว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ฮาเลลูยา
ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
ให้โลกเห็นความเกรียงไกรของพระองค์
ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่
โอ้ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ โอ้พระ เยซู ผู้เดียว ฮาเลลูยา พระองค์เพียงผู้เดียว สรรเสริญพระนาม โอ้พระบิดา โอ้เราสรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา โอ้พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์โอ้เราขอบพระคุณพระองค์ โอ้เราขอบพระคุณพระองค์ โอ้เวลานี้ให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าจากหัวใจของเรา โอ้พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์และขอพระองค์ทรงใช้ชีวิตของเราใช้ชีวิตของเราใช้ชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้า โอ้พระบิดาเจ้าข้า เราสรรเสริญพระองค์
เรารักพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะพระเจ้าทรงฤทธิ์
พระองค์ผู้เดียว ที่ข้านมัสการพระองค์ โอ้พระองค์ผู้เดียว โอ้ไม่มีน้ำใดเหนือพระองค์ โอ้ข้านมัสการพระเจ้ายิ่งใหญ่ ผู้เปี่ยมด้วยพระสิริ ฮาเลลูยา โอ้พระองค์ทรงอยู่ท่ามกลางพวกเรา และทรงแตะต้องหัวใจทุกดวงที่นี่ ขอพระเกียรติเป็นของพระองค์ผู้เดียว โอ้ข้ามอบแด่พระองค์ โอ้ฮาเลลูยา โอ้พระองค์ทรงอยู่ที่นี่ และพระองค์ทรงแสนดีต่อข้าเหลือเกิน โอ้ทรงแสนดีต่อข้าเพียงใด โอ้พระโลหิตของพระองค์หลั่งไหลเพื่อเรา ข้า ขอบพระคุณ โอ้สรรเสริญพระองค์ โอ้ ข้านมัสการพระองค์ โอ้ข้าจะยกย่องพระองค์ผู้ทรงพระสิริ และเปี่ยมด้วยสง่าราศี และพระองค์ประทับที่นี่ ประทับอยู่ในชีวิต ของข้าพระองค์ทั้งหลาย โอ้ข้าถวายเพลง บทใหม่เพื่อพระองค์ ฮาเลลูยา ให้เราร้องพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ด้วยกันอีกครั้งนะคะ พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ร้องสรรเสริญพระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้โลกเห็นความเกรียงไกร ให้โลกเห็นความเกรียงไกร พระเจ้า ทรงยิ่งใหญ่ ให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทับอยู่ที่นี่เราขอพระองค์ทรงอวยพระพรพี่น้องและหัวใจทุกดวงที่มอบถวายแด่พระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเราในทุกๆวันเวลาของเราให้เราไปอยู่จนกว่าเราจะได้พบกับพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะเราอธิษฐานและมอบชีวิตของเราทุกๆสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราและคริสตจักรของเราไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนฮาเลลูยาให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน เรียนเชิญพี่น้องที่จะนั่งนะคะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการทรงสถิตของพระองค์ในวันนี้ที่พระองค์ได้ทรงอยู่ในสถานนมัสการที่แห่งนี้นะคะโอกาสต่อไปนะ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้า love กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของคริสตจักรด้วยนะคะ กดเลย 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 กดเลยนะคะ แล้วก็พระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย